ที่ มีคุณค่าที่สุด ที่ จะให้กับโลกใบนี้ คือการ ให้ปัญญา ให้วิชารู้แจ้งจิต ให้พวกเราได้รู้จักจิตตัวเอง เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่พวกเรา ไม่เคยมีใครได้เลย คนที่จะได้ สิ่งนี้มีน้อยสุดๆ จนแทบคว้านหาบนโลกใบนี้แทบไม่มี วิชารู้แจ้งจิตหรือความรู้นี้ มันเป็นความรู้ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะตัวของผู้ที่ได้เห็น ได้แจ้ง ผู้ที่ได้เห็นได้แจ้งแล้วนี่ ส่วนใหญ่แล้วนี่ไม่สามารถที่จะให้ความรู้นี้แก่ใครได้เลย เรียกว่า สาวก พระอรหันตสาวก ท่านให้ความรู้นี้กับ พวกเราได้ เรียกได้ว่า ได้ยากมากได้น้อยมากๆเลย โอกาสที่พวกเราจะได้ของขวัญอันเลิศนี้เป็นเรื่องยาก คือพวกเราต้องค้นหากันเอง ท่านเพียงแต่บอกว่าไป ภาวนา ศีลสมาธิปัญญา ไป เดินไปนั่ง พวกเรารู้แค่นี้ ของขวัญชิ้นนี้เป็นปริศนามาก ใครอยากได้ไปทำเอง บอกได้แค่นี้ นั่นหมายความว่า ท่านแทบไม่ได้บอกอะไรเราเลย พวกเราจึงต้องหาเอง งมเอง คนที่ได้ของขวัญชิ้นนี้จึงแทบไม่มีเลย จึงกลายเป็นของขวัญที่เป็นปริศนาอยู่แบบนี้ แต่ทำไม ปราชญ์ผู้มีปัญญาที่ว่าแตกฉานในธรรม ท่านกลับพูดธรรมะง่ายๆ แป๊บเดียวคนฟังเข้าใจเกิดพุทธภาวะโพร่งแจ้งในธรรมขึ้นมาทันที นั่นหมายความว่าที่เป็นของขวัญที่เลิศที่สุด ที่ จะให้กับพวกเราบนโลกใบนี้ มันสามารถให้ได้โดยง่ายๆด้วย มันไม่ยากเลย เพียงแค่ ตื่นรู้สังเกตอาการ ของจิต เพียงแค่พวกเราหมั่นฟังธรรมวิชารู้แจ้งจิต เพราะเป็น สิ่งเดียวที่มีคุณค่าเป็นของขวัญเดียวที่จะทำให้จิต พวกเราได้พ้นจากวัฏฏะแห่งนามรูป